สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านวันนี้ พบกับมิกนะครับ ผมมิกเช่นเคยนะครับ จาก MigFarm ยา Channel นะครับ วันนี้มาพูดเรื่อง ยาแก้ปวดประจำเดือนนะฮะ ก็เป็น item หนึ่งที่ร้านยา ทุกร้านต้องเจอนะ <laughs> เพราะว่าเมื่อผู้หญิงถึงวัยเจริญพันธุ์นะฮะมีประจำเดือนก็ต้องมีประสบการณ์ปวดประจำเดือนนั่นแหละครับ นะครับ เราจะพูดกันในห้าหัวข้อนะครับ ก็ ข้อหนึ่งอาการปวดประจำเดือนเกิดจากอะไรนะฮะข้อสอง อืมยาบรรเทาอาการปวดประจำเดือนคือยาอะไรนะฮะข้อสามคือ ยาปวดประจำเดือนยาแก้ปวดประจำเดือนเนี่ยใช้อย่างไรนะฮะข้อสี่ก็คือปวดประจำเดือนทำไม ถึงได้ยาแก้ปวดฟันมาทานนะฮะ ข้อห้า วิธีการดูแลตัวเองในผู้ที่มีอาการปวดประจำเดือนนะฮะ มาดูข้อที่หนึ่งกันก่อนอาการปวดประจำเดือนเกิดจากอะไร โดยทั่วไปนะฮะอาการปวดประจำเดือนเนี่ย มักพบใน หกถึงสิบสอง เดือนหลังมีประจำเดือนครั้งแรกคือในสาวแรกรุ่นเลยนะนะฮะ มักพบใน แต่ผู้สูงอายุ <laughs> แบบมีมานานก็เป็นเหมือนกันนะ และอาการมักเกิด หนึ่งถึงสอง วันก่อนมีประจำเดือนผู้หญิงทุกคนรู้ดีนะฮะจะมีอาการนำเขาจะรู้ตัวแหละเอ๊ะการก่อนมีประจำเดือนนะฮะ แล้วก็เออมันจะปวดอย่างนี้แหละ อืม ซึ่ง การเกิดอาการดังกล่าวเนี่ยเกี่ยวข้องกับสารกระตุ้นการอักเสบที่เรียกภาษาอังกฤษว่าโพสตาแกนดินนะฮะสารตัวร้ายตัวหลักนะฮะ ซึ่งการศึกษาพบว่า ในเลือดประจำเดือนนะฮะเลือดเมนเนี่ยนะฮะ ของผู้หญิงอ่ะ ที่มีอาการปวดประจำเดือนเนี่ยจะมีสารชนิดเนี่ยโพสตาแกนดินเนี่ยถึงสองเท่าเลยนะ ซึ่งนอกจากทำนอกจากทำให้เกิดการอักเสบปวดแล้วเนี่ยยังทำให้เกิดกล้ามเนื้อมดลูกบีบตัวมากกว่าปกติด้วยนะครับ เนื่องจาก อาการดังกล่าวนะครับปวดประจำเดือนมีโพสตาแกนดินเยอะๆเนี่ยมันจะลุกลามไปถึงปวดเอวปวดหลังปวดต้นขา บางคนอาจจะคลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียร่วมด้วยนะฮะถ้าคนปวดมากๆอาจจะรู้ดี ข้อสองนะฮะยาปวดประจำเดือนคือยาอะไรนะฮะ ก็ได้ศัพท์ภาษาอังกฤษอีกแล้วนะฮะก็คือยา เอ็น เอส เอ ไอ ดี นะฮะ ย่อมาจากภาษาอังกฤษ Non-steroidal anti-inflammatory drug นะฮะไม่ต้องไปรู้มันหรอกฮะก็คือ เอ็น เอส เอ ไอ ดี เป็นยาที่ต้านไอตัวแรกนั่นแหละที่ทำให้เราปวดก็คือต้านโพสตาแกนดินนั่นแหละ ก็คือยับยั้งการสร้างโพสตาแกนดินนะฮะ ก็มีผลก็ไอสารที่ทำให้ปวดลดลงนะฮะก็ก็ก็ทำให้อาการปวดลดลงอ่ะเนาะ ยาในกลุ่มนี้นะมันมียาหลายชนิดนะฮะหลายยี่ห้อหลายตัวยานะครับ ไม่มีการศึกษาที่แสดงให้เห็นว่ายาตัวไหนดีหรือด้อยกว่าตัวไหนนะครับในการลดอาการปวดประจำเดือนนะครับก็เลือกกินได้ยาในกลุ่ม เอ็นเซด กลุ่มใหญ่ๆเนี่ยเป็นวงกลมตัวใหญ่แล้วก็มีข้างในข้างในเนี่ย มีหลายตัวยาเลย แต่การเลือกใช้ยาก็ขึ้นกับปัจจัยแล้วนะฮะหลายปัจจัย
แก้แพ้ให้หน่อย
ครับพี่จัน
เลย
เหมือนเดิมพี่จัน
แก้แพ้จ้ะ
แผงเดียวนะ
เออเอาอะไร ไม่กินข้าวยัง ฮะ เออแค่นี้แหละ
อย่างเดียวสามสิบบาท
โอ้ร้อน
เดี๋ยวร้อนเริ่มร้อนแล้วเนาะคงไม่หนาวแล้วมั้ง
โอ้เพิ่งจะแปะไอ้นี่มาหล่นแตก
อ้าว
ฟิล์มกระจกที่จริงมันไม่ค่อยดีนะเวลาเราลูดมันไม่ขึ้น
อืม
มันจะไปติดฟิล์มไม่ได้เลย
เออผมก็ไม่เคยติดเหมือนกันฟิล์มกระจก
ฟิล์มกระจก
ไม่ค่อยดีนะ
มันรูดเหมือนมันไม่ค่อยไปอ่ะเพิ่งจะติดมาสองวัน
อีกเหรอ มันหนาไปมั้ง
มันหล่นหล่นแล้วแตกขอบ
เออหล่นแล้วขอบแตกอีก
ไปติดฟิล์มธรรมดาเลย
นั่นแหละมันบางๆดีนะมันเลื่อนเลื่อนเลื่อนดี
ร้อยห้าสิบ
โอ้
เดินไปไหนพอดีจะถามเอาไอ้ฟิล์มธรรมดาหนูไม่มีแต่ฟิล์มกระจกมันบอก
ลองของใหม่ ผมครับ
อมใต้ลิ้นแข็ง
เสียตังค์ฟรี
ใต้ลิ้นเหรอมีหรือเปล่าเนาะ
มีไหม
เป็นโรคหัวใจใช่ไหมพี่
ใช่ มันหล่นหายไปไหนหมด
โอ้ ไม่ได้เอามาติดไว้เลยอ่ะพี่
โอเคไม่เป็นไร
โทษทีครับ
ไม่เป็นไร
ครับผม แต่ไม่ได้กำเริบใช่ไหมเอาไปติดไว้เฉยใช่ไหม
ติดตัวไว้ไง
อ๋อโทษทีพี่
ไม่หมอเขาให้มา แล้วก็ให้ติดตัวไว้เฉย
ครับผม อ่าวันหลังเดี๋ยวหาติดไว้อยู่โทษที ครับ ก็เลือกเลือกใช้ยานะฮะก็เช่นประวัติแพ้ยาถ้าแพ้ เอ็นเซด ก็นะใช้ไม่ได้ทั้งกลุ่มเลย แล้วก็โรคประจำตัวนะเช่นมีประวัติมีแผลในทางเดินอาหารนี่ก็ต้องระวังนะฮะหรือมีโรคตับโรคไตรุนแรงบกพร่องรุนแรงเนี่ย หรือผู้ที่มีโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะฮะอืมก็ ต้องปรึกษาแพทย์เภสัชกรในการใช้นะฮะ ก็ตัวอย่างในกลุ่มนี้ก็จะมีไอบูโปรเฟน นาโปรกเซน เมฟเฟนามิก เซเรคอกซิบนะฮะ หัวข้อที่สามนะฮะยาบรรเทาอาการปวดประจำเดือนใช้อย่างไรนะฮะ สำหรับผู้ที่มีอาการปวดประจำเดือนทุกรอบเดือนและมาสม่ำเสมอสม่ำเสมอคือยังไงคาดการได้ว่า วันไหนประจำเดือนจะมานะควรเริ่มรับประทาน หนึ่งถึงสอง วันก่อนมีประจำเดือนนะครับ จะได้ผลดีที่สุด เพราะว่ามันจะได้ไปยับยั้งการสร้างโพสตาแกลนดินนะฮะ ก็แต่ถ้าไม่คาดการไม่ได้ก็วันไหนปวดก็กินวันนั้นแหละนะครับ กินนะ โอเค นอกจากรับประทานยาแก้ปวดแล้วนะฮะ ในบางเคสบางรายนะ เป็นรุนแรงก็ก็แพทย์บางท่านอาจจะให้กินยายาพวกยาคุมนะฮะ พวกยาฮอร์โมนปรับฮอร์โมนนะครับ หัวข้อที่สี่ปวดประจำเดือนทำไมได้ยาแก้ปวดฟันมานะครับ เนื่องจากนะสารโปสตาแกลนดินเนี่ยนะฮะเกี่ยวข้องกับอาการปวดหลายชนิดนะฮะ ไม่ใช่ว่าปวดประจำเดือนอย่างเดียว ปวดกล้ามเนื้อ ปวดฟันอะไรก็ นะฮะ ปวดฟันก็มีโปสตาแกลนดินเหมือนกันนะ ถ้าบางทีคุณปวดฟันอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ไม่น่าแปลกที่บางทีไอ้ข้างข้างกล่องข้างแผงจะเขียนว่ายาแก้ปวดฟัน แต่มากินในยาแก้ปวดประจำเดือนก็จะงง ในทางกลับกัน คนปวดฟันแล้วเขียนว่าในข้างกล่องเขียนว่าปวดประจำเดือน ก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรนะครับ อืม ก็ นะฮะ หัวข้อที่ห้านะฮะ ดูแลตัวเองยังไงในผู้ที่มีการปวดประจำเดือนนะฮะ นอกจากใช้ยาเหล่านี้แล้ว ก็ควรจะปฏิบัติตัวเพื่อตัวเองด้วยก็คือออกกำลังกายประจำนะครับ ข้อสองหลีกเลี่ยงอาหารที่มีคาเฟอีน ข้อสามคือหยุดสูบบุหรี่และเลิกแอลกอฮอล์ไปเลย ข้อที่สี่นะฮะ ใช้กระเป๋าน้ำร้อน กระเป๋าน้ำร้อนนี่ดีมากนะ อืม ผมเคยปวดขาปวดอะไร มันก็คงช่วยได้ในคนปวดประจำเดือนเหมือนกันเนาะ ประคบตรงบริเวณที่ปวดนะฮะ ตรงเอว ตรงหลังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็รับประทานน้ำขิงนะครับ อืม สมุนไพรน้ำขิงอะไรพวกนี้นะฮะ นอกจากนี้นะฮะ การประจำปวดปวดประจำเดือนอาจมีสาเหตุมาจากความผิดปกติภายในมดลูกได้นะ อย่านิ่งนอนใจถ้าคุณปวดกินยาก็ไม่ค่อยดีขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ไปตรวจ อาจจะเป็นโรคที่ รุนแรงหรือเปล่านะฮะ ตรวจเพื่อความสบายใจก็ได้ถ้าเป็นแรงนะฮะ ไปลองหาสาเหตุดูนะครับ อืม อืม โอเค ในผู้ที่ปวดนานๆ แล้วแบบประจำเดือนมาผิดปกติอะไรด้วยอะเนาะ อืม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ